ชื่อผลงานนวัตกรรมแก้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ บันได 6 ขั้นที่ได้ผล นางพิมพ์ใจ ส่องแสง ครูกศน.ตำบลหัวงัว ศูนย์การส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อแก้ไขปัญหานักศึกษาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ให้สามารถอ่านออกเขียนได้อ่านคล่อง 2. เพื่อปลูกฝังนักศึกษาให้มีนิสัยรักการอ่านและการเขียนที่ยั่งยืน 3. เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาวิชาภาษาไทยและวิชาอื่นๆ ด้วยของนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กศน.ตำบลหัวงัว เป้าหมายเชิงปริมาณ นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 2 คน กศน.ตำบลหัวงัว 90%อ่านออกเขียนได้อ่านคล่องเขียนคล่อง อ่านคล่องเขียนคล่อง ตามมาตรฐานการเรียนรู้ นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 2 คน กศน.ตำบลหัวงัว 80%มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้สูงขึ้น เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กศน.ตำบลหัวงัว มีนิสัยในการอ่านและการเขียนที่ยั่งยืน
กระบวนการดำเนินการ ขั้นที่ 1 ฝึกอ่านทุกวันเพื่อความต่อเนื่อง โดยใช้หนังสือเรียนนิทานคำอักษรไทย ขั้นที่ 2 ฝึกการอ่านควบคู่กับการเขียน โดยใช้อักษรไทย คำ ประโยค นิทาน ขั้นที่ 3 การฝึกคัดลายมือ นอกจากทำให้ลายมือสวยแล้ว ยังเป็นการช่วยในการจดจำรูปคำต่างๆ ได้มากขึ้นด้วย ขั้นที่ 4 การวาดรูปประกอบคำ ขั้นที่ 5 การนำคำมาแต่งประโยค สื่อสารรูปหรือเหตุการณ์จริง เช่น ใครทำอะไร ใครทำอะไรกับใคร ขั้นที่ 6 การเขียนตามคำภาพวาด โดยให้มีอิสระตามความคิดของนักเรียนเอง กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนการดำเนินงานได้นำวงจรคุณภาพ PDCA มาใช้ในกระบวนการทำงาน ระยะการดำเนินงาน 3 พฤศจิกายน 2565 ถึง 30 กันยายน 2566 การวัดผลประเมินผลและเครื่องมือ 1. ประเมินผลจากการจัดกิจกรรม 2. ใช้แบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียน 3. ประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนต่อการจัดกิจกรรม แก้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ บันได 6 ขั้นที่ได้ผล ผลการดำเนินงาน 1. ครูมีนวัตกรรมการแก้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ บันได 6 ขั้นที่ได้ผล ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 2. นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาสามารถอ่านออกเขียนได้ สามารถอ่านคล่องเขียนคล่อง และมีวินัยในการอ่านและการเขียนที่ยั่งยืน 3. นักศึกษาระดับมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับ 1. มีแนวทางในการจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้บันได 6 ขั้นที่ได้ผล 2. นวัตกรรมแก้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้บันได 6 ขั้นที่ได้ผล เป็นนวัตกรรมที่นำไปปฏิบัติได้ง่าย และสามารถประยุกต์ใช้ในการอ่านและการเขียนในชีวิตประจำวันได้ ปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จ จากการจัดกิจกรรมบูรณาการกิจกรรมการเรียนการสอน แล้วมีการติดตามผลการดำเนินงานระหว่างดำเนินกิจกรรม หลังดำเนินกิจกรรมโดยใช้แบบทดสอบแบบบันทึกคะแนน แบบประเมินที่เกิดขึ้น มาพัฒนาปรับปรุงในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแก้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โดยใช้บันได 6 ขั้นที่ได้ผล พร้อมทั้งมีการติดตามผลการดำเนินงานอยู่เสมอ ข้อเสนอแนะ 1. ครูควรหลีกเลี่ยงการสอนตามหนังสือ 2. ครูควรสอนโดยใช้หลักการสอนภาษาเพื่อให้แนวทางการอ่านออกเสียงและการฝึกเขียนแก่ผู้เรียน การเผยแพร่นวัตกรรม เผยแพร่ผลการดำเนินงานทาง Facebook แฟนเพจ กศน.ตำบลหัวงัว YouTube นักศึกษาสามารถนำนวัตกรรมการแก้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ บันได 6 ขั้นที่ได้ผล นำมาประยุกต์ให้เกิดผลในทางปฏิบัติในการดำรงชีวิตประจำวันทั้งต่อตนเอง ครอบครัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ